สวัสดีครับ วันนี้ บรรยากาศดีนะครับฝน เพิ่งตกนะครับ ก็ เราจะมา ปลูกผักหวานป่านะครับบน อัพฮิลภูผาเพนะครับเป็นแปลง ขยายให้กับ สมาชิกพี่น้องนะครับบนภูผาเพ ได้เป็นแปลง ศึกษานะครับหลังจากที่เรามีแปลงที่อยู่ ด้านล่างนะครับตอนนี้ก็จะนำขึ้นมาขยายบน ภูผาเพนะครับวันนี้พอดีก็ บรรยากาศดีฝนเพิ่งตกนะครับเราจะมาลงปลูกกัน นะครับอันนี้เป็นต้นพันธุ์ที่เราเพาะไว้ เป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้วนะครับ เราเพาะเลี้ยงไว้ใน กระบะนะครับ พลาสติกนะครับ หนึ่งปีก็ จังหวะดีวันนี้เราจะนำลงมาปลูก นะครับตอนนี้เตรียมหลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ นำปลูกเลยนะครับ บรรยากาศดีแล้วก็ช่วงฝนตกนะ จะมีพี่เลี้ยงนะครับมีพี่เลี้ยง เป็นมะขามเทศ ช่วยให้เขาได้ เจริญเติบโตนะครับ ได้เร็วยิ่งขึ้น อันนี้คือตอนที่เราเพาะนะครับเราจะ ใช้วัสดุในการรองก้นเขาไว้ เพื่อให้เขา ดินนะครับ ไม่ได้ ลากไม่ลงพื้น
ไม่เอาออกเหรอพลาสติกอะ
ออกอยู่ต้องเอากรีด แต่เราลงนะครับหลุมปลูกแล้ว นะครับเราก็เกลี่ยดินเดิมเขานี่แหละนะครับ ที่มีอยู่ก็ระดับ นะครับระดับดินเดิมกับระดับดินใน กระบะ นะครับก็ ประมาณนี้ นะครับถ้า อันนี้มันชื้นแล้วไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับแต่ถ้าเราปลูกในที่ ดินที่มีความชื้นเราจะต้องรดน้ำตามนะครับทันที นะครับแล้วก็ดูแล นะครับ หลังจากที่เรียบร้อยแล้วก็ดูแลให้น้ำนะครับรดน้ำ ประมาณสัปดาห์ละ สองถึง สาม ครั้งแล้วแต่สภาพความชื้นของอากาศ โอเค ครับเดี๋ยวติดตามปลูกต่อไปครับ
คุยไปด้วยเรื่อยๆก็ได้
ครับสวย หลังจากที่เรานำ ต้นกล้าผักหวานนะครับลงปลูกแล้ว นะครับเกลี่ยดิน ขั้นตอนต่อไปก็คือเพื่อรักษาความชื้นนะครับเราก็จะใช้ฟาง ฟางข้าวนะครับฟางข้าวห่ม เป็นการห่ม รักษาความชื้นเพราะว่าช่วง ฤดูนี้ยังมีอากาศร้อนแล้วก็ ยังแล้งอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เวลารดน้ำ จะได้ช่วยรักษาความชื้น ให้เขานะครับ ได้สดชื่น นะห่มฟาง เป็นการห่มดินนะครับ เพื่อช่วยให้ต้นไม้เราได้ มีความชุ่มชื้นนะครับ ห่มฟางแล้วแล้วก็ เราก็รดน้ำนะครับก็เป็นอันเสร็จเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ